เฮ้ย ช็อกป่ะ เมื่อวานใครดูวอลเลย์สาวไทยบ้างอ่ะ แพ้เวียดนามรอบชิงซีวีลีกสนามสองอ่ะ คือแบบสองสามเซต
ใช่ ทั้งที่เรานำก่อน สองศูนย์ เซตเลยนะเว้ย โอ้โห นี่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ป่ะที่เราแพ้เวียดนามในรายการนี้อะ
คือแบบอึ้งจริง ช็อกมาก วันนี้เลยต้องมาเมาส์มาเจาะลึกกันหน่อยว่าแบบ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อึ้งสุดๆ นี่ไปส่องมานะ ข้อมูลเพียบ ทั้ง Siam Sport Nation ที วี โอ้โห กระทู้ในพันทิปนี่เดือดมาก
จริงดิ อ่านเหมือนกัน
แล้วก็มี The Standard Tiger นี่ก็ข้อมูลแน่น แล้วก็ยังไม่พอไปดูคลิปวิเคราะห์ใน YouTube อีก ช่องแตงโมลงเปียพงยิง Sport Thailand Sportlism ทู Thai พี บี เอส News คือแบบรวบรวมมาหมด
จัดเต็มมาก อ่ะ เล่ามาเลย ในสนามมันเป็นไงนะ สกอร์อะ
คือเปิดมา สอง เซตแรกอ่ะ เราปังมากนะเว้ย เก็บสวยๆเลย ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ คือนึกว่าจะปิดจ็อบสบายๆแล้วไง
ใช่ใช่ ตอนนั้นคือแบบชิลแล้วคิดว่า สามศูนย์ แน่
แต่พอเซตสามเท่านั้นแหละ เหมือนหนังคนละม้วนเลยอะเวียดนามเขากลับมาเฉย แล้วชนะรวดเดียว สาม เซตเลยนะ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วเซตห้า บีบหัวใจสุดๆ สิบสี่ สิบหก โอ้ย เสียดายเวอร์
ๆ โห พลิกงี้เลยเหรอ นำสองศูนย์นะนะ แล้วแล้วทำไมอ่ะ ทำไมถึงแพ้มันผิดพลาดตรงไหนอ่ะ
จุดที่แบบทุกคนพูดถึงกันทั้งโซเชียลเลยนะ คือดาวตบเวียดนามอ่ะ เบอร์สิบอ่ะ เงียนถิบิ๊กเตียน
อ๋ออ๋อที่เขาเรียกกันว่าตู้เย็นใช่ปะ
ใช่ใช่ คนนั้นแหละ เอาจริงปะโหดเกิน เกมนั้นคนเดียวฟาดไป สี่สิบห้า แต้ม
เฮ้ย จริงดิ สี่สิบห้า แต้ม บ้าไปแล้ว นี่มันระดับโลกแล้วปะเนี่ย
จริง เปอร์เซ็นต์ตบสำเร็จคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆ คือบล็อกเราแบบเอาไม่อยู่เลยจริง ๆ นะ
ไม่แปลกใจเลยที่ในพันทิปมีคนบอกว่า ไทยไม่ได้แพ้เวียดนาม แต่แพ้ตู้เย็นคนเดียว <laughs> คือยังไงอะแผนรับมือเราไม่มีหรือว่าเขา top form เกิน
ก็น่าจะทั้งสองอย่างผสมกันมั้ง ซึ่งกัปตันเพียวอัชราพรน่ะก็ให้สัมภาษณ์ ซี เอ็ม Sport นะ ยอมรับเลยว่าพอเราหยุดแต้มเวียดนามไม่ได้อะโมเมนตัมเกมมันไหลไปฝั่งนู้นหมดเลย
อืมอืม
แล้วพอเกมมันติดติดขัดขัดๆ ทีมเราเหมือนแบบเปลี่ยนจังหวะเกมไม่เร็วพออะซึ่งปัญหานี้จริง ๆ ก็มีมาตั้งแต่ Nations League แล้วนะ ยังแก้ไม่ตกเลย
อ้าวเหรอ ปัญหาเดิมๆเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ แต่กัปตันก็บอกว่าแพ้ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนให้ทีมกลับไปพัฒนา อย่าเพิ่งหมดศรัทธากัน
แล้วแล้วโค้ชออสอะว่าไงบ้างดูแกเครียดมากปะ
โค้ชออตก็เสียดายแหละ ตามข่าวจากไทเกอร์นะ แต่ก็ชมว่านักกีฬาสู้เต็มที่แล้ว คือมันเล่นในบ้านเขาด้วยไง ความกดดันมันสูง
อ่าฮะ ก็เข้าใจได้
ก็มองว่าเป็นบทเรียนสำคัญมาก ๆ ก่อนจะไปลุยศึกใหญ่ชิงแชมป์โลกปลายปีอะ
โอเค นั่นมุมนักกีฬาโค้ชแล้วพวกนักวิเคราะห์กูรูต่างๆ อ่ะ เขามองลึกลงไปกว่านั้นไหม แบบจุดอ่อนจริง ๆ ของเราคืออะไร เกมรับเหรอ
ชัดเลย ข้อแรกเลยคือเกมรับกับบอลแรกนี่แหละ ปัญหาจริง โดยเฉพาะเวลาเจอเขาตบหนักๆ หรือแบบเล่นลูกหยอดลูกป้ายอย่างเงี้ย เหมือนเรายังยังรับกันไม่ค่อยเนียนพออะ
อ๋อ
ช่อง Sport Thailand นี่ถึงกับแซวศศิภาพรเลยนะ ว่าเหมือนล้มตัวรับลูกหยอดช้าไปนิดนึง
อ้าว โดนแซวไปอีก แล้วพอบอลแรกมันไม่เข้าเนี่ย เกมรุกก็แย่ตามไปด้วยปะ
ถูกต้องมันต่อกันเป็นลูกโซ่เลย พอบอลแรกไม่ดี เซตเตอร์ก็เล่นยาก ซึ่ง The Standard วิเคราะห์เลยว่าเกมรุกเราอะพึ่งแค่บิ๋มชัชชุอรกับบีมพิมพิชยามากเกินไป
จริง สังเกตในสนามก็รู้สึกงั้นเลย
เออทำให้เวียดนามเขาดักทางง่ายมาก บอลเร็ว บอลสูด บอลแทรก บอลโค้งหลังเนี่ย แทบไม่เห็นเลยอะมันต้องหลากหลายกว่านี้เยอะ
ใช่ใช่ พอเขาจับทางสองคนนี้ได้แต้มเราก็ตื้อไปเลย แล้วเรื่องบล็อกอ่ะ เห็นว่าก็สู้เขาไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ๆ ใช่เลย บล็อกเราก็เสียเปรียบเขาพอสมควรนะ ทั้งจังหวะการอ่านเกม หรือบางทีความสูงบางตำแหน่งอะสู้บล็อกเวียดนามไม่ได้จริง
อืม
และพอเขาแก้เกมมา การแก้เกมของเราก็ดูเหมือนจะช้าไปนิดนึง ปรับตามเขาไม่ค่อยทัน อันนี้หลายช่องพูดตรงกันเลย ทั้ง Sportlism ทู ทั้ง Thai พี บี เอส News ก็ชี้ประเด็นนี้
โห มีเรื่องที่เขาพูดกันเยอะเรื่องกำแพงทางจิตใจอะแบบพอแต้มมันเบียดเบียดกันช่วงท้ายเซต เช่น ยี่สิบ ยี่สิบ ทีไร เหมือนเหมือนเราจะแผ่วไปเองตลอดเลย อันนี้จริงป่ะ
เออ อันนี้น่าคิดมาก Sport Thailand ก็ตั้งข้อสังเกตนี้เหมือนกันว่า พอไล่ทันมาแต้มเท่ากันแล้ว เหมือนเราก้าวข้ามกำแพงตรงนั้นไปไม่ได้สักที มันสะดุดสะดุดเองตลอดเลย
เฮ้ย มันเป็นงั้นจริงดิ เหมือนมีบล็อกในใจ
อืม น่าจะเป็นเรื่องสภาพจิตใจที่ต้องไปแก้กันจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ
โห แล้วยังมีเรื่องตัวสำรองอีก ที่เขาว่ากันว่าเป็นปัญหาเรื้อรังของเราเลย
ใช่เลย อันนี้ช่อง Sportlism ทู วิเคราะห์ไว้น่าสนใจมาก คือเขาบอกว่า พอตัวหลักเจ็บอย่างเตยหัตถยาเจ็บไป หรือบิ่มเองก็มีช่วงล้า วิภาวีก็เจ็บ หรือแม้แต่เพียวที่ฟอร์ม drop ไปช่วงหนึ่งอะ
อือหือ
ตัวสำรองเรายังยังขึ้นมาเปลี่ยนเกมหรือทดแทนได้ไม่เนียนพอ ซึ่งเขาวิเคราะห์ลึกไปถึงว่าอาจจะเพราะลีกในประเทศเรายังไม่แข็งแกร่งพอที่จะปั้นนักกีฬาขึ้นมาได้เร็วได้เยอะเท่าชาติอื่นเขา
โห นี่มันปัญหาใหญ่ระดับโครงสร้างเลยนะเนี่ย ต้องแก้กันยาวๆเลยดิ
ใช่ใช่ เป็นการบ้านกองใหญ่เลย
โห ฟังแล้วการบ้านกองเท่าภูเขาเลยนะเนี่ย แต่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 ท่ามกลางเรื่องแบบน่าผิดหวังอะ่ะ มันก็ต้องมีเรื่องดีๆ ให้ใจฟูบ้างแหละใช่ปะมีไหม
มีสิ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่างแรกเลยที่ต้องชมคือสปิริตนักสู้ของสาวไทยเรานี่แหละ โคตรเจ๋ง
จริงอันนี้ สู้สุดใจตลอด
เออ ขนาดโค้ชเบลเยียมยังเคยให้สัมภาษณ์ช่อง Sport Thailand เลยนะ บอกว่าทีมไทยเป็นแรงบันดาลใจสุดๆ เล่นด้วยรอยยิ้มตลอด สู้ไม่ถอยไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
ว้าว
ถึงขนาดบอกว่า วันนี้เราอยากจะเป็นเหมือนทีมชาติไทยอ่ะ ฟังแล้วแบบขนลุก ปลื้มแทนอ่ะ
โห สุดยอด แบบนี้ต้องปรบมือให้ดัง ๆ เลย แล้วมีรางวัลส่วนตัวอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างไหม
มีมีมี ถึงจะไม่ได้แชมป์แต่เราก็กวาดรางวัลส่วนตัวมานะ ชมพู่พรพันธ์ได้เซตเตอร์ยอดเยี่ยม
เยี่ยม
บิ๋มชัชชุออนได้หัวเสายอดเยี่ยม แล้วก็น้องไก่วิมลรัตน์ได้บอลเร็วยอดเยี่ยม ก็ยังถือว่ามีเรื่องให้ยิ้มได้อยู่นะ
โอเค ค่อยยังชั่วหน่อย งั้นมองไปข้างหน้า แพ้ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นเสียงนาฬิกาปลุกดัง ๆ ก่อนศึกใหญ่สุด ๆ เลยดิ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพปลายปีนี้แล้ว ยี่สิบสอง สิงหา เจ็ด กันยา หกแปด
ใช่เลย เป็น wake up call ครั้งสำคัญ การบ้านกองโตมากที่ต้องรีบกลับไปทำ ทั้งเกมรับ บล็อก เกมรุกต้องหลากหลายกว่านี้เยอะๆ ความฟิต สภาพจิตใจ แท็กติกต่างๆ ต้องเป๊ะขึ้น
ต้องเร่งเลยนะเนี่ย
ใช่ โค้ชออสจัดหนักแน่ๆ ตามข่าวไทย พี บี เอส News ก็บอกว่า เน้นฝึกเข้มเลย ทั้งเสิร์ฟให้แรงเร็ว ชัวร์รับเสิร์ฟ บล็อก แล้วก็ฝึกแรลลี่เหนียวๆ นานๆ ด้วย
เอาละยังไงก็ต้องตามเชียร์กันต่อไปนะทุกคน ศึกชิงแชมป์โลกในบ้านเรานี่แหละสำคัญที่สุด ต้องส่งพลังใจไปให้สาวไทยเรารัวๆเลย สู้ๆ
ใช่แล้ว แล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะ แพ้ครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะทำให้เราเห็นจุดอ่อนชัดๆ แบบไม่ต้องหลอกตัวเองก่อนถึงทัวร์นาเมนต์ที่เดิมพันสูงกว่านี้มาก
อ๋อ มองในแง่ดีก็ได้เนาะ
ๆ อืม บทเรียนราคาแพง แต่มันอาจจะคุ้มค่าก็ได้นะ ใครจะไปรู้เนี่ย ต้องรอดู
ใหม่จากช่องนี้ได้เลยนะคะ
กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ